สวัสดีค่ะ เศร้า เจ้าหน้าที่อาสาเสียชีวิตขณะออกปฏิบัติหน้าที่ไปช่วยผู้บาดเจ็บ เศร้า เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเสียชีวิตขณะออกปฏิบัติหน้าที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ คาดรถเหยียบแอ่งน้ำเสียหลักชนต้นไม้ มีรายงานข่าวเศร้า รถตู้ของสมาคมกู้ภัยสากเหล็กการกุศลสงเคราะห์ประสบอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งผลให้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บ โดยทางด้านเฟซบุ๊กเพจสมาคมกู้ภัยสากเหล็กการกุศลสงเคราะห์แจ้งข่าวว่า อาร์ ไอ พี สากเหล็ก ยี่สิบ กู้ภัยสากเหล็ก วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด ทางสมาคมของเราได้สูญเสียเจ้าหน้าที่อาสาไปอย่างไม่มีวันกลับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในขณะออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในเหตุ ว สี่สิบ ในระหว่างทางมีฝนตกน้ำขังบนพื้นถนน จึงทำให้ถนนลื่นและทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่อาสาเสียชีวิตหนึ่งรายและได้รับบาดเจ็บสองราย สำหรับอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นกับรถตู้พยาบาลของสมาคมกู้ภัยสากเหล็กการกุศลสงเคราะห์ จังหวัดพิจิตรเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางระหว่างกำลังไปรับผู้บาดเจ็บ โดยก่อนเกิดเหตุในพื้นที่มีฝนตกหนัก ถนนมีน้ำท่วมขังคาดว่ารถเหยียบแอ่งน้ำบนถนนก่อนเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาแสดงความอาลัยจำนวนมาก ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ